สนับสนุนโดย ท่อดี ท่อ PVC ท่อน้ำไทย คุณภาพ คุ้มราคา
กลับมาสู่ช่วงที่2ครับท่านผู้ชมครับเรายังอยู่กับรายละเอียดงานมอบรางวัลฟุตบอลสยามโกลเด้นบอลนะครับอยู่กับคุณสมฤกษ์อิสรางกูลณอยุธยาผู้อำนวยการสถานีสยามสปอร์ตฟุตบอลครับคุณสมฤกษ์
ครับ
ครั้งนี้ครั้งที่4จะมีขึ้นวันที่ 28 มกราคมครับที่โรงแรมโกลเด้นทิวลิปซอฟเฟอริงครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
คอนเซปต์ของงานผมอ่านเป็น Trophy Honor Rally มันคืออะไร
ก็ถ้าแปลเป็นไทยก็ต้องบอกว่ามุ่งไปข้างหน้าก้าวไปด้วยกันสู่ชัยชนะอันยิ่งใหญ่นะฮะ
ครับ อืม
ทำไมถึงเป็นคอนเซปต์นี้นะครับก็ต้องบอกว่าเราไล่เลียงกันแต่ทีมชาติไทยกลับมาได้แชมป์ซีเกมอีกครั้งหนึ่งในรอบ6
ครับ อืม ครับ
ปี
อืม
นะฮะ2 ครั้งที่ผ่านมาตกรอบแรก
ครับโอ้
ก็เป็นการเริ่มต้นที่จะกลับมาสู่ความสำเร็จในการเป็นเจ้าอาเซียนหลังจากที่เราเคยได้มา8
อื ม ครับ
สมัยติดต่อกันนะฮะเราก็ห่างหายไปนี่เป็นการก้าวไปอีกครั้งหนึ่งเราจะเริ่มก้าวไปด้วยกันในปีต่อไปนะฮะฟุตบอลอาชีพแม้ว่าเราจะผ่าน
ครับ
วันเวลาที่กำลังประสบความสำเร็จแต่มันต้องประสบความสำเร็จมากกว่านี้
ครับ อืม
กำลังจะบอกว่าฟุตบอลอาชีพเราต้องมีมาตรฐานกว่านี้ต้องมีคนดูมากกว่านี้ต้องได้รับการยอมรับมากกว่านี้
อืม ครับ อืม
นั่นก็คือการที่เราจะก้าวไปด้วยกัน
ครับ
ฟุตบอลสยามโกลเด้นบอลคอนเซ็ปต์4ครั้งที่ผ่านมานะฮะครั้งแรกเราเริ่มจากย้อนอดีตก่อน นะครับ
ครับ
ก็ครั้งที่2มายุคทองอะไรเงี้ยเราก็ไล่เรียงกันมานะฮะ
อื ม
แล้วก็ครั้งนี้จะเป็นการก้าวสู่อนาคตด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นธีมของงานก็จะเป็นธีมสู่อนาคตของวงการฟุตบอลไทย
ครับ อืม
ที่สดใสนะฮะอนาคตที่สดใสนะครับ
ครับ อืมครั้งนี้มีรางวัลทั้งหมดกี่รางวัล
ครั้งนี้รางวัลหลักเนี่ยก็จะอยู่ที่16รางวัล
โอ้16 รางวัลครับ
เหมือนเดิมนะฮะ ก็จะมีสโมสรยอดเยี่ยมนะครับเป็นรางวัลโกลเด้นบอลก็คือได้รางวัลลูกนี้นะฮะลูกฟุตบอลทองคำนี่นะฮะ
ครับ ครับขออนุญาตจับนิดนึงท่านผู้ชม
ผู้ฝึกสอนยอดเยี่ยมนักฟุตบอลเยาวชนยอดเยี่ยมนะครับนักฟุตบอลเยาวชนนี่ก็อายุไม่เกิน18ปี
ครับ
ดาวรุ่งยอดเยี่ยมอันนี้อายุไม่เกิน23ปีเราระบุชัดเจนฟุตบอลหญิงยอดเยี่ยมนะฮะนักฟุตซอลยอดเยี่ยมนะครับ
ครับ ฟุตซอลด้วยอืมครับ
ทุกแขนงนะฮะ AIS League ยอดเยี่ยมนะครับนักฟุตบอลยามาฮ่าลีกวันยอดเยี่ยมนักฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกหรือว่ายอดเยี่ยมใหญ่เลยอันนี้เป็นยอดเยี่ยมใหญ่เลยนะฮะนี่เป็นรางวัลโกลเด้นบอลรางวัลพิเศษนะฮะก็จะมีรางวัลประตูประทับใจแห่งปี
ครับ อืม ช็อตยิงประตูสวยๆ
สวยๆวันนี้ฟุตบอลไทยยิงได้ใกล้เคียงกับระดับโลกมากนะฮะโอ้โหไปนั่งดูเนี่ย10ประตูเนี่ยคัดเลือกกันไม่ถูกเลย
ครับ
นะครับ
<laughs>
นักฟุตบอลทรงคุณค่า
ครับ
อันนี้นักฟุตบอลที่อายุ30ปีขึ้นไป
โอ้โห
แล้วก็ยังเล่นอยู่
อืม
ยังสามารถดูแลตัวเองได้เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเยาวชนได้
นี่ผมมีอยู่ในใจแล้วคนเนี้ย
นะฮะนักฟุตบอลต่างชาติยอดเยี่ยม
<laughs> ครับ
นะครับซึ่งปีนี้ไม่มีเพราะว่าเราเอามารวมกันละกับนักฟุตบอลยอดเยี่ยม
อืม อืม อ๋อก็คือรวมเป็น
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราถกกันมาประจำเนื่องจากว่า
รางวัลเดียวกันเลย ครับ
ที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ถ้าเรามีนักบอลยอดเยี่ยมโดยที่รวมไทยกับต่างชาติไปเลยเนี่ย
ครับ
นักบอลต่างชาติจะได้เกือบทุกครั้ง
อื
นะฮะเพราะว่ามาตรฐานสูงกว่าของเราต้องยอมรับว่าเราซื้อตัวกันมาแพงๆทีนี้มันก็มีคำถามในหมู่คณะกรรมการว่าถ้าอย่างนี้เราจะไม่มีนักบอลไทยที่ได้รางวัลนี้เลยนะ
ม ครับ ครับ
แล้วก็มีข้อโต้เถียงอีกว่าและทำไมฟุตบอลอังกฤษถึงไม่มีนักเตะต่างชาติยอดเยี่ยมก็เป็นนักเตะยอดเยี่ยมก็คือนักเตะยอดเยี่ยมไปเลยจะชาติไหนก็ตาม
อืม ครับ อืม
นะฮะปีที่แล้วเรามีนักเตะต่างชาติยอดเยี่ยมมีนักฟุตบอลยอดเยี่ยม
ครับ
ปีนี้ เรารวมมาเลยฮะก็คือใครยอดเยี่ยมเนี่ยจะไทยต่างชาติคุณก็คือนักฟุตบอลยอดเยี่ยม
รวมไปเลยอืม นั่นก็หมายถึงว่าคุณเป็นนักฟุตบอลไทยคุณก็ต้องพัฒนาฝีเท้านะเพื่อให้สู้เขาให้ได้อ่า
ใช่ใช่ วันนี้มาตรฐานมันเริ่มจะใกล้เคียงกันละเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะหดลงมาเหลือรางวัลเดียวได้ละนี่คือนักฟุตบอลยอดเยี่ยมนะฮะ
อืม ครับ อืม
ทีมรางวัล Popular Vote อันนี้ก็อยากให้โหวตใน ช่องสยามระบอดฟุตบอลนะฮะมี
ครับ
F1 ถึง F10 คืออย่างที่ผมบอกไม่ต้องเก่งนะฮะขอแค่ อาจจะหล่อเล้าใจหรืออะไรก็ตามถูกใจอ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่านะฮะ
<laughs> ถูกใจครับ
แต่ละคนนี่โดนทางนั้นสุภวุฒิเถื่อนกลางของฟุตซอลก็มา
อืม อ่าอ๋อนี่
ชาลินชับปุย
เรารวมหมดเลยไหมฟุตซอลฟุตบอล
นะฮะ รวมหมดเลยฮะชาลินชับปุยนักฟุตบอลหญิงก็มีนะฮะ
ครับ อืม
ก็คือเอาชอบเลยอันนี้เอาชอบเลยนี่เป็นรางวัลมหาชนรางวัลที่แฟนบอลเลือกคุณ
ครับ อืม ครับ
นะฮะเราไม่ได้เลือก
อืม
ทีมแฟร์เพย์
อืม
ทีมแฟร์เพย์นี่ก็เพื่อที่จะให้วงการฟุตบอลเนี่ยมันบางทีมันมีเรื่องเยอะแยะมากมายมี
ครับ อืม
ช่วงหลังๆเริ่มจะดุเดือด เลือดพล่านลืมสปิริตไป
อืม
ทีมแฟร์เพย์เราก็มีรางวัลที่จะมอบให้นะครับก็เป็นกำลังใจให้กับทีมที่เล่นด้วยสปิริต
อืม ครับอืม ครับ
นะครับ แล้วก็รางวัลนักฟุตบอลในความทรงจำที่ผมบอกไปคราวนี้เป็นทีมชาติไทยชุดซีเกมครั้งที่
อืม
13 ที่กรุงเทพเมื่อปี
ครับ
2528 นะฮะ
อืม
อีก2รางวัลที่ไม่ต้องเลือกก็คือดาวซันโว AF ดาวซันโวดิวิชั่น1และ TPL
ครับ
ไทยพรีเมียร์ลีกก็มีเจ้าของรางวัลเรียบร้อยละ
เรียบร้อยแล้วอันนี้ไม่ต้องเลือกครับ
ด้วยผลงาน นะฮะ แล้วก็มีโล่เกียรติยศให้กับทีม All Star นะฮะ
ครับ
ดิวิชั่น2 All Star ดิวิชั่น1และ All Star ไทยพรีเมียร์ลีก
อืม อืม ครับ
อันนี้ 11 นักเตะที่ ได้เป็น นักเตะ ที่โดดเด่นที่สุดในแต่ละลีกนะครับก็ประมาณนี้รางวัล
ครับ อืม อันนี้ถามนิดนึงคุณสมฤกษ์ดาวซันโวเนี่ยถ้าในฤดูกาลเดียวคุณสมฤกษ์ยิง20ผมยิง20
ครับ
จะได้สองคนไหม
ที่ผ่านมาเราให้2คนนะ
ให้สองคนใช่ไหมอืม
แต่จริงๆแล้วเนี่ยโดยฝรั่งเนี่ยเขาจะนับ assist
อ๋อ assist ให้เพื่อนด้วย
นะฮะ ใคร assist มากกว่ากัน
มีประโยชน์ต่อทีม
นะฮะ ใช่แต่ว่าเราก็มันไม่ค่อยเกิดอ่ะ
อืม ครับ
มันไม่มี1-5 คนหรอกนะฮะถ้าเราเป็นกำลังใจให้ได้ก็อยากให้เขาเป็นกำลังใจ
<laughs> ครับ
นะฮะดีกว่าว่าเขาไม่ได้แต่ว่าเขาไปบอกได้ว่าปีนั้นเนี่ยเขายิงเท่ากับคนนี้แต่เขา
อืม อืม
assist น้อยกว่าเขาไม่ได้ไม่มีอะไรประดับบ้านเลย
นะ โอ้โห
เราให้2คนนะ
แล้วในชีวิตของนักฟุตบอลคนหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นครั้งเดียวในชีวิตเขา
ใช่ ใช่แล้วคุณดูดิแล้วคุณไม่ให้เขาเพราะเขาไม่ assist ให้เพื่อนน้อยกว่า
เออ ปีต่อมาไม่ได้แล้วอ่ะหมดเลยจบกันไป
ใช่ใช่ก็ไม่เป็นไรเราก็ต้องให้เขาฮะ
อืม ครับในครั้งนี้เนี่ย แอบกระซิบถาม
ครับ
มีรางวัลในหนักใจมากที่สุดไหมในการตัดสิน
คือจริงๆเนี่ยนะฮะ คนทุกคนมองว่าบุรีรัมย์กวาด
อืม
ผมก็มองงั้น
ครับ
บุรีรัมย์ได้4ถ้วยนะฮะ
ครับ
ถ้วยกอ
อืม
นะครับไทยพรีเมียร์ลีก
อืม
FA ครับ
ครับ โตโยต้าลีกครับ
โตโยต้าลีกครับครบเลยนะฮะยังไงเขาก็ต้องกอบโกยแน่
ครบ อืม
แต่คุณไปดูรางวัลโค้ชยอดเยี่ยมบุรีรัมย์เปลี่ยนไป 3คนนะฮะ
อืม ครับ
อรรถพลบุษบาคมสกอตคูเปอร์แล้วโค้ชสเปนอีก
ครับ
จะมอบให้โค้ชบุรีรัมย์คนไหน
เออ <laughs> นั่นน่ะสิ
หรือคุณเนวินดี นะฮะ ทีนี้ พิจารณาจากสโมสรแล้ว
ครับ
นะครับ
อืม
แน่นอนว่าอรรถพล ทำบุรีรัมย์มา
ครับ
แล้วไปทำบางกอกกล๊าสมาบางกอกกล๊าสได้เข้าชิง
อืม
FA ครับ
ครับ
ได้อันดับ5ไทยลีก
ครับ
อรรถพลกำลังมาดีๆเลยเกียรติศักดิ์เสนาเมือง
อืม โผล่มาชุดซีเกมอีก
ได้แชมป์4เกมเป็นสิ่งที่คนไทยไม่ได้มาตลอด4 ปี
อืม ครับ
นะฮะ2ครั้งที่ผ่านมาคนไทยไม่ได้
อืม โอ้โห
ถามว่าเกียรติศักดิ์ทำบอลแค่6นัด ก็มีข้อขัดแย้งอีกข้อโต้แย้งอีกบอกว่าทำ6นัดแต่ว่าเขาเตรียมทั้งปีนะครับ
ครับ
เขาเตรียมตั้งแต่เดือนแรกพร้อมกับไทยพรีเมียร์ลีกเลย
อืม ครับ เออ
ก็แต่เขาเป็นโค้ชระดับชาติ แต่ว่าโค้ชสโมสรทำงานทั้งปี
อืม ครับ
ก็ว่ากันไป นะฮะก็อยู่ๆก็ขึ้นมาสู่สีอย่างนี้
โอ้โห นั่นเลยผมฟังงี้ผมยังเหนื่อยแทนเลยนะ
ฮะนะฮะก็
ผมตอนคุยกันที่ประชุมน่าจะเครียดกันนะดู
เครียดครับก็โต้เถียงกันเป็นเสน่ห์ของคณะกรรมการมากคือโต้เถียงกันเต็มที่นะฮะ
ครับ อืม
โดยรูปแบบแล้วเนี่ย เราจะสมมติเรามี10คน
ครับ
นะฮะ แล้วก็ให้มีทีมงาน present ทีมงานที่จากฟุตบอลสยามจากคุณจำนงสงเกื้อกองบกเนี่ยเขาจะ present มาเลยใครเด่นยังไงยังไง
ครับ อืม อืม ครับ
แล้วก็ให้ยกมือตัดเหลือ5คน
ครับ
พอตัดเหลือ5คนแล้วเนี่ย หลังจากนั้นเนี่ยที่จะเลือกใคร1คนเนี่ยเป็นเจ้าของรางวัลเนี่ย
ครับ
ให้เขียนชื่อแล้วก็ใส่ซองปิดผนึก แล้วไปเปิดกันหน้างานเลย
อืม ครับโอ
ซึ่ง้ในระหว่างที่มีการคัดเลือกกันยกมือกันเนี่ยก็จะโต้เถียงกัน คือ คนที่เขาสนับสนุนใครไปสักคนเนี่ย
ครับ
เขาจะเป็นตัวแทนของนักฟุตบอลคนนั้นในการที่จะ convince ว่าคนนี้ดีกว่าผมว่าคนนี้ดีกว่า
ครับ
อย่างคุณปุ๊บอกว่าซิโก้ดีกว่าคุณปุ๊ก็จะหาเหตุผลมาหักล้างว่าทำไม
อืม
ซิโก้ต้องได้นู่นนี่นั่นนะฮะอีกคนหนึ่งจากเดลินิวหรือไทยรัฐบอกว่าไม่ใช่อ่ะผมว่าอรรถพลดีกว่าก็โต้เถียงกันไปแต่สุดท้ายแล้วลงคะแนนเป็นสิทธิ์ของแต่ละท่าน
ครับ ครับ อืม
นักฟุตบอลยอดเยี่ยมอันนี้เป็นไฮไลท์เลยเหมือนกับที่โรนัลโดได้
อื มครับ
ในบัลลงดอร์นะฮะคราวนี้
ครับ
แน่นอนว่าบุรีรัมย์ผ่านเข้ามา3คน
อืม
ใน10คนเข้ามา3 คนใน5คนสุดท้ายก็เข้ามา3คน
ครับ
นะครับ มีกอนซาเลสนะครับ
อืม
มีอิบาเนสนะครับแล้วก็
ครับ
ธีรทรบุญมาทัน
โอ้โหคนนี้โตขึ้นเยอะนะอืม
นะครับ ปีนี้ ดูปีที่แล้วบางทีมีข้อตำหนิว่าเกเรโดน2ใบแดงจะเล่นเก่งยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ใช่ ครับ อืม
ปีนี้ค่อนข้างเคลียร์นะฮะธีรทร
เคลียร์ ในซีเกมนี้ดีมาก
ธีรศิลป์แดงดารักษามาตรฐานได้ให้กับเมืองทองวุฒิชัยทาทองพาสุพรรณเข้ามาถึงตรงจุดนี้ได้
ครับ ครับ
นี่คือ5คนที่เข้ารอบสุดท้าย
โอ้โห
นะฮะ
ท่านผู้ชม
ก็มันก็สูสีนะฮะ
ครับ อืม
คือ มันก็เบียดทั้งหมดแหละแต่ละคนก็มีมุมมองที่
ครับ
มันต่างกันทั้งหมดนะฮะแม้กระทั่งรางวัลทีมแฟร์เพลย์นี่นะฮะ
อืม ครับ
มีข้อถกเถียงกันว่าคือเราเริ่มต้นมีหลักการจากว่านับลูกนับใบเหลืองใบแดงก่อน
ครับ
ใครได้น้อยที่สุดก็คือควรจะได้ทีมแฟร์เพลย์ถูกต้องไหมฮะ
ครับ
แล้วก็แฟนบอล ทีมไหนที่ไม่มีปัญหาเรื่องแฟนบอลตีกันก็มีโอกาสจะได้ทีนี้มันก็มีข้อโต้แย้งอีกว่า
อืม
สำหรับทีมที่ไม่มีแฟนบอลแฟนบอล100 คนอย่างเงี้ยคุณปุ๊
อืม
กับทีมที่แฟนบอล 20,000 คนเนี่ย
ครับ
ไม่มีตีกันเหมือนกัน
อืม
คุณควรจะให้ใคร
เออ เออเออ
ถูกไหม
ใช่ใช่อันนี้เป็นเรื่องที่
อ่าฮะ
ต้องบอกเอาง่ายๆคือผมก็ไม่ได้คิดในจำนวนนี้นะเออไอ้นี่มัน20,000นี่100 ก็ไม่ตีกันทั้งคู่เออจะให้ใคร
อ่า อ่าฮะ หรือ ทีมที่ได้ 20,000 เนี่ยแฟนบอลไม่ตีกันเลยแต่ใบเหลืองมากกว่าใบหนึ่ง
ครับ ครับ
ส่วนทีมที่มีแฟนบอล100 คนเนี่ย นะฮะใบเหลืองน้อยกว่าใบหนึ่งซึ่งตามหลักเกณฑ์เนี่ยเขาน่าจะได้ทีมแฟร์เพลย์
ครับ
นะฮะแต่กลับกลายเป็นทีมที่มีคนดูน้อยๆใน AIS League มีคนดูแค่100 คนมันก็ไม่ตีนี่ฮะ
อืม
ปัญหามันก็ไม่มีถูกไหมฮะขณะที่ทีม 20,000 ภายใต้ความกดดันลงทุนเป็น100
ครับ เออ
ล้าน อ่าฮะมีใบเหลืองมากกว่า1ใบแต่สามารถควบคุมแฟนบอลให้มีสติไม่มีปัญหา
อืม ครับ
คุณจะเลือกใครก็แล้วแต่มุมมอง
<laughs>
นะฮะ
ฟังแค่นี้ก็ปวดหัวแทนคุณสมฤกษ์นะครับแล้วก็ปวดหัวแทนคณะกรรมการด้วยเท่าที่พูดมาเนี่ยแต่ละชื่อเนี่ยก็เป็นที่คุ้นหูกันดีครับท่านผู้ชมครับแล้วก็อยู่ที่คณะกรรมการว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะเลือกใครจะรู้ผลวันไหนก็วันที่
ครับ
28 ครับซองจะอยู่หน้างานจะไปถึงมือของพิธีกรคณะกรรมการที่หน้างานเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีการเตรียมเด็ดขาดว่าใครจะได้นักฟุตบอลส่วนใหญ่ที่เข้ารอบทุกคนเนี่ยเราจะแจ้งเขาก่อนไหมว่าเอ้ยปีนี้คุณมีชื่อนะ
ครับ มีชื่อแจ้ง
เขามาทุกครั้งไหม
มีชื่อแจ้งแต่ได้รับรางวัลเราบอกไม่ได้นะฮะเพราะว่าเราไม่ทราบเหมือนกัน
บอกไม่ได้ ครับแต่ส่วนใหญ่เขาจะมาครบทุกคนไหมครับ
มาครบนะมาครบแล้วก็เราจะได้เห็นบรรยากาศที่ กล้องจับ 4-5 คนแล้วก็ดูสีหน้าดูอารมณ์แต่ละท่านนะฮะทุกปีเป็นอย่างนี้แล้วเราจะเห็น
ครับ แม่
บางอารมณ์มีแววตาผิดหวังขึ้นมาแวบหนึ่งที่ตัวเองไม่ได้
ครับอืม
แต่อีกแป๊บหนึ่งเขาจะปรบมือนี่คือสปิริตของฟุตบอลสปิริตของนักกีฬาแล้วก็เพื่อนร่วมอาชีพ
ครับ อืม อืม
นะฮะอรรถพล โอสภาคมเคยได้3แชมป์แล้วไม่ได้โค้ชยอดเยี่ยม
ครับ อืม
วันนั้นใครคิดว่าอรรถพลต้องได้
ครับ
นะฮะแต่พอประกาศชื่อมา
ไม่มี
เป็นเฉลิมวุฒิ นะฮะ
อืม
ก็ถือว่าพี่ความคาดหมาย
ครับ
อรรถพลแววตาหนึ่งอาจจะผิดหวังบ้างแต่ก็ปรบมือให้กับเฉลิมวุฒิวันนั้นเฉลิมวุฒิพาพัทยาได้อันดับ5คณะกรรมการมีเหตุผลที่จะบอก
ครับ อืม ครับ
นะฮะ อรรถพลไม่ขึ้นรับถ้วยรางวัลแชมป์
อื
ในแง่ของสปิริตนั่นคือเรื่องเก่านะฮะ
ม ครับ
ขณะที่เฉลิมวุฒิสง่าพลทีมพัทยาไม่มีทรัพยากรที่ดี
ครับ
แต่เฉลิมวุฒิพามาได้
อันดับ5 เลยนะไม่ใช่ธรรมดา
อันดับ 5 นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่มันต้องมีที่มาที่ไป
นะครับ อืม
นี่คือความภูมิใจของคณะกรรมการและคนจัดงานอย่างเราที่ตลอด3ครั้งที่ผ่านมาฮะ
ต้องบอกง่ายๆว่าฟุตบอลสยามโกลเด้นบอลเปรียบง่ายๆก็จะเป็นออสการ์ของวงการฟุตบอลไทยนะครับในวงการบันเทิงของดาราต่างประเทศดาราฮอลลีวูดเนี่ยมีรางวัลออสการ์เป็นรางวัลนักแสดงยอดเยี่ยมแต่ว่าฟุตบอลสยามโกลเด้นบอลเนี่ยเป็นความยอดเยี่ยมของนักฟุตบอลไทยแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องในวงการฟุตบอลไทยทุกคนเพราะฉะนั้นใครที่ได้รางวัลนี้ต้องบอกว่าถือว่าเป็นเกียรติแล้วก็ท่านเก่งจริงๆนะครับถึงแม้จะไม่ได้รางวัลแต่ว่าการที่ได้เข้าเสนอชื่อเป็น5คนสุดท้ายเป็น10คนสุดท้ายนี่ก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับเพราะว่าคณะกรรมการทำงานกันหนักมาก
รางวัลนี้มันไม่มี ไม่มีรูปแบบหรอก
ครับ
ผมจะบอกให้
อืม
คือรูปแบบก็เป็นหลวมๆผลงานหลวมๆ
ครับ
แต่ว่าในการกลั่นกรองผมให้สิทธิ์กับวิจารณญาณของคณะกรรมการ
ครับ
แล้วคุณจะรู้คุณปุ๊ว่า
อืม
แต่ละคนเนี่ยวิธีคิดแปลกๆมันเป็น
ครับอืม
อัตลักษณ์ของอัตบุรุษอะไรเนี่ยนะ นะฮะ
<laughs> ครับท่านผู้ชมครับวันนี้เนี่ยเวลาน้อยไปหน่อยแต่ว่าไม่เป็นไรพรุ่งนี้เรายังอยู่กับคุณสมฤกษ์อิสรากูลนะครับผู้อำนวยการสถานีฟุตบอลสยามขอไปก็สยามสปอร์ตฟุตบอลนะครับซึ่งเป็นคนที่รอบรู้ในเรื่องฟุตบอลอย่างแท้จริงนะครับพรุ่งนี้เราจะมาพูดคุยกันอีกเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลสยามโกลเด้นบอลวันนี้คนเป็นข่าวหมดเวลาเพียงเท่านี้ขอบพระคุณท่านผู้ชมสำหรับการติดตามรับชมวันนี้ผมและคุณสมฤกษ์ลากันไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ